สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นี่ก็อยู่กับพวกเราในเกม
ว้าว Son of the Forest นะครับ
Son of the Forest นะจ๊ะ ลูกหลานแห่งป่าพงไพร
เฮ้ยลืมปิดหลังตา
part นี้จะเป็น part ที่เรา
ฟาร์มของนะครับ คือ part 2.5 นั่นเองนะฮะเพื่อ นำทางแนวทางไปสู่ part ที่ 3 ต่อไปนะครับโดยที่เราจะฟาร์มของเผื่อน้องด้วย แล้วก็มีการสร้างบังเกอร์เสริมความปลอดภัยให้กับที่ที่เราอยู่นะครับแน่นอนว่า ก็จะเป็นคลิปที่ไม่ได้มีอะไรที่มัน รุนแรงมากเพลินๆไป ไม่ได้ลงถ้ำนะครับ อยู่แต่ข้างบน
อาจจะเน้นทำอะไรก็ไม่รู้อย่างเดียว เน้นชิล
ไอ้สัตว์
เอาซาเราเข็นดิ
เห็นอะไรอยู่ข้างล่างต้องเข็นนะ
เราเข็นกู เข็นขึ้นมาให้
ล่างดิ
อะไรวะ
ได้แล้ว
เอา หนาวซะแล้ว
ไม่ได้ทำอะไรนะ Defense Wall
มัน มันมัน มัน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  มัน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 ไม่เที่ยเลย
เออ น่าจะรู้นะ
ไปรถเข็นนะคนละคันเนี่ยอ๋อ
ไหล
รถเข็นคนละคัน
โอเค
ตัดไม้เยอะแยะใช้รถเข็นคันเดียว ไหวเหรอ ก็บอกเลยท่านผู้ชม part นี้เราจะมาแบบใสๆ หัวใจติ้งหน่ง
รถรถตกน้ำ
อะไรวะ คอนเทนต์ซะแล้ว โอ้โหแล้วเสริมเหลืออยู่คนเดียว
ทำไมอ่ะ มีกฎข้อไหนห้ามอ่ะห้ามเสริมอ่ะ
กฎแห่งเมอร์ฟี่ข้อที่1
เออจากอันดูเรื่องไม่แม่งทำลายบ้านกูแหลกลานเลยเมื่อกี้ ไปขนไม้เนี่ย
ไม่เห็นนะไม่เคยเห็นนะก้างกล้วยอ่ะ ก้างกล้วยในเข็นไม้เงี้ย ดันทรงอ่ะ
ไม่เคยเห็นไม่เห็นเรื่องนั้นไม่
What the fuck
ใช้ขวานนี้แม่งดีว่ะ
เออขวานใหญ่แม่งตัด3ที ไม้หักละไม้ล้ม
เออกู ลืมกินข้าวเออเวลามีกินนี่ก็ดีเวลาตักเนื้อมันจะได้นี่ไงมอส ไอตัวนั้นมันจะไม่เข้ามาแย่งไงเอ้ากูเก็บจำหม้อเลย
เอาเก็บหม้อของกินไงเนี่ย
โอ้ยมันต้องใช้3ปื้อถึงจะเต็มมอสมึงกินไป3ปื้อใช่ไหมสารภาพกูซะดีๆ
ครับ
นั่นกูว่าแล้วกินไป3ปื้อเพราะกูนับเมื่อกี้เป็น4แต่กูกินได้ทีเดียวมันไปไม่ได้ที่มึงจะกิน2
ท่านผู้ชมก็เห็นอยู่ผมกินไป2ที
มึงนี่มันจังไรจริงๆมึงจังไรจริงๆไม่เชื่อหรอกย้อน
<laughs> โอ้โหรถเข็นมันเข็นได้เนาะโอ้ยเนาะ
ไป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 ทำงานหน่อยเอ้ย
สร้างรั้วแบบไปเล่นนะดีกว่าเยอะ
เล่มรั้วเล็กดียังไงกูเห็นผีแม่งกระโดดข้ามได้
ผีไม่ได้โง่ดิ
เออกูจะไม่เห็นความปลอดภัยกันทำรั้วแบบเล่นเลย
บอกว่าถ้าเราสร้างรั้วกันดีๆกว้างๆนี่
แล้วมึง
ไอ้พวกคนป่ามันมาบุกเราไม่ได้
ไม่ก็เอาไอ้เนี่ยไอ้หน้ากากทองอ่ะ
เออมันกลัวหน้ากากเอ้ย
ไม่ก็
ตกไข่น่ะอ๋อเควินนี่เองลืมไป
เอวินมองแล้วมองแล้วแจ๊
เมื่อไหร่จะฟื้นว่าเควินเอ้ย
เล่นโหมดเล่นระดับอันนี้ไว้เดี๋ยว ก็ไม่คิดหรอกมันจะตายแล้วอะไรเลยอ่ะพวกมึงดูถูกเควินเกินไปอะไรเงี้ย
อ่ะ
พวกมึงมองเควินเป็นผักปลามึงก็ต้องรับผิดชอบสิ่งที่มึงทำ ของชาวมัน อิส เคิม อีสเคิมลาม Today we gonna put wood in the mine building the house at the good day of the year. Thank you.
กูดเดย์กูดเยีย
อีกไกลเลย
ยางใช่ไหม ยางรถกูดเยีย
ใช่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 คล้ายๆ Modern Dog อ่ะ
โอเค ฮะ พาร์ทมอนด็อกคืออะไรวะ
อืมใช่ใช่แล้วก็ทางสร้างกับดักเดี๋ยวมั้ง
ที่มันร้องยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยมา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมเหมือนรั้วมึง ทำอะไรหายไปวะเนี่ย
ไม่มีอะไรนี่
ห้องมันเหมือนมันหายไปป่ะ
กูนี่เองกูซึบเองตรงเนี้ย กดแหวะออกเองอ่ะ
แล้วไม่ทำเผื่อ มึงทำประตูรั้วใหญ่ขนาดนี้เลย
กูไม่คิดจะใหญ่ขนาดนี้หรอกเดี๋ยวกูทำใหม่ก็ได้ อ้าว อ้าว
อะไรวะ
อ้าวกดยังไงนะอ๋อกดตัววี
เออไม่สะท้อนไม่สะท้อนเฮ้ยกัน
อะไร
เห็นเปล่าเห็นเปล่า
ไม่เห็นแรงนั้นอ่ะ เฮ้ย
เห็นเถอะเชื่อกู
ว้าโอ้โหแรงเลย อ๋อกูใช้มีดนี่หว่า อ้อนล้อชีวิตขอชีวิตเหรอ
ไอ้ไส้เจ๊
ขอชีวิตเหรอ ขอชีวิตเหรอ
ให้มันใส่ชุดอะไรด้วยเนี่ย
เอ้ย
เป็นไอรอนแมนเหรอฮะ
ตึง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 
อะไรวะน่ะ
ตึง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 
เออ ตายไปซะไอ้พวกเวร
ตึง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 
นี่คือสาเหตุหลักทำไมเราถึงต้องสร้างรั้วนะครับท่านผู้ชม
ยังไม่รู้กันสร้างทำไม เออ ไอหมอเริ่มรถเยอะเกือบตายแล้วเนี่ย
<laughs> มันตีกูเนี่ย
อยู่ไหนวะ ไหนวะ ฮะ คนอย่างมึงอะนะมันต้องเจอลูกเกี้ยงเอ๊ะ อยู่ไหน มึงอยู่ไหน เอาไปเลย
เออ
เฮ้ย
เออ
มาร์ท
Help me
มึงเห็นรถเข็นไหม
ไอ้สัตว์นี่
<laughs> เป็นจุน
รถเข็นกระจุยเลยไอ้เหี้ยเหลือแต่กิ่งไม้โอ้ยกิ่งไม้ตั้ง14อัน
<laughs> เออเนี่ยนี่แหละ เอ้ยอยากจะค้าใหม่ได้มันใช้4 อันเนี่ยเหรอ
ครับเลยมึงอะ
นี่ไอ้ก็มึงเก็บของค้าไปแล้วอ่ะไม่ต้องให้กูค้าป่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมึงสามารถค้ำใหม่ได้ครับ
ไม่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  ไม
ครับ
่
ครับคนละคันไปเลย
ไอ้นะ
เล่นลูกเกี้ยงเอง
มาคันนี้คันนี้มาคันนี้คันนี้ คันนี้นี่รถยักษ์ ถ้ามึงฆ่ามึงตีกูอ่ะ
โอ้ ไม้6แผ่น
เออ มา
โอ้ยลมโอ้โหพูดแต่คำเดิมนะไอ้เหี้ย
นั่นแหละคือไม้ นั่นแหละครับคือไม้ เนม stick จะหมดแล้วอ่ะ stick together หมดแล้วอ่ะ
40 อันโอ้โหกูหมดแล้วเหลืออีก34อัน
ไม้
ก็ช่วงนี้เขามีเหตุต่อ ความไม่สงบแถวเขตชายแดน ไทยกัมพูชานะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เหล่าทหารทุกนาย ที่กำลังรบกันอยู่ในตอนนี้
แน่นอนครับว่าเราก็ขอสนับสนุนทุกภาครัฐทุกหน่วยอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็แน่นอนว่าตัวพวกเราเองนั้นก็
ให้
ถือว่าเป็นกองกำลังพลสำรองนะครับถ้ามีโอกาส อนาคตได้ถูกเรียกตัวก็แน่นอนว่าในช่องนี้ก็จะมีคลิปเกี่ยวกับทหารนะครับจะไม่ใช่ในเกมต่อไป
<chuckles>
<laughs> แล้วก็แน่นอนนะครับว่า
นี่เราจะไปลุยทหารยาว
ตัวของผมก็มีน้องชาย2คนนะครับ ที่ ตอนนี้ก็ได้อยู่ร่วมศึกสงครามที่ศรีสะเกษนะครับ ก็ ขอ ให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ขอ เอาใจช่วยนะครับ ทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับ
ทุกคนรอดปลอดภัยครับ
เอาล่ะ ครับผม ในเกมกันต่อ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูจะว่าจะ ยิงกระต่ายเหี้ยกูงงกระต่ายเหี้ยวิ่งสี่ขาอ๋อไม่ใช่เหี้ย
คน
ชาวบ้าน
กระรอก
คือชาวบ้านผู้หลงทางมา
อ๋อชาวบ้านตัวดำๆไหม
ตัวดำๆค้ำๆเหมือนไม่ได้อาบน้ำเลย
ตาขาวๆหน่อย
มึงไม่ทำบ้านไม้มึงต่อหรอกูจะเสร็จแล้ว
รอมึงเสร็จไงแล้วก็ใช้รถเข็นมึงทีเดียวเลย
เสร็จแล้วกูเสร็จแล้ว อีกหน่อยนึงอ่ะ อีกประมาณ5ต้น6ต้นอ่ะ
ได้อยู่
5ต้น หยิบต่อหน้าต่อตา อีกต้นหนึ่ง โอเคไปรถกูไปเลยแหละ2ต้นพอดีเลยพอดีเลยเก็บมาพอดีเลยอ่ะ
แจ๋ว
เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยบริบูรณ์
บริบูรณ์จันเรืองตักบริบูรณ์พี่ตักบริบูรณ์
Thank you ไม่มีเต่า
นี่การมาเอาหินตรงนี้ได้เนี่ย
หินอะไรจ้า
หินทำเตานี่ไงเนี่ย
ไกลเกินเนี่ยเอานี่ก็ได้
นี่ไงเนี่ย
ไม่มีกี่ก้อนหรอก เอาหมอขอผ้าเลยดิผืนนึง อ่าฮะ โอเค ก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยแล้วล่ะ นี่จะทำอะไรนะครับคุณมอส
อ๋อเราจะทำ บ้านเรือ
เออตัวเฮียอะไรเนี่ยตกใจหมด
อะไรวะ
เฮียแม่งกูกำลังตัดหญ้าเลยแม่งเข้ามา เซอร์ไพรส์ แล้วก็ไม่ใช่กูตัดต้นไม้มั้ง
Surprise motherfucker
สงสัยช่วยกูตัดต้นไม้มั้ง
เฮ้ยทันไหมทันไหมทันไหมไม่ทันเว้ยไม้ลงน้ำเลย <coughs>
มีแต่คนช่วยตัดต้นไม้ดีจริง
ใครก็ไม่รู้ฆ่าเควิน
ๆก็ปกติมันก็ไม่ตายไงฮะ
ใช่ ตายเลยทีนี้
ไม่เป็นไร เราไม่ต้องพึ่งหรอก
หมายถึงเควิน
แค่ ถึงกูเนี่ยอะไรอะ
<laughs>
แค่วันเกิดมาก็ลำบากแล้วเหลือหูก็หนวก ชีวิต
เดเด
ทรหดกันเหลือเกิน เอาไป เต็มไปหมดไม้อะ
ควายจะกินแครอท ควายจะกินแครอท
มึงเอามาจากไหนมึงไปฟังมาจากไหนมามอสฮะ
ไม่รู้
นะมึงไปดูจากคลิปไหนมาฮะ
คลิปลับสำหรับดันเจียน
กูไม่เห็นรู้เลยกูก็เพิ่งดูมา
มันมีที่ไหนเรามีแต่สูตรลับสำหรับดันเจียน
มั่วนี่มอสมึงพูดไปเรื่อย
กูก็ลองไปเรื่อยไง เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม บ้านเรือ
เอาอะไรน่ะ
เอ้าใครทำอะไรเนี่ย
ไม่เฉาะอะไรมั่วซั่ว อีกอันหนึ่งแล้วก็ไม้น้อยสองอันเดียวพอ
แถว
ไป โอเคแล้ว
แถวไปพายเรือ
ขึ้นไง
เฮ้ยกูไม่ใช่กินน้ำไอ้
สร้างเตียงสักอันไว้ข้างในจ้า
ได้สร้างเตียงแป๊บ
อ่ะกูสร้างให้ก็ได้เอามุมไหน
อ่ะ นี่ไง
นอนอาบแดดไปอ่ะ
แล้วขับยังไงวะ อ๋อมันติดอยู่
นี่ตรงนี้ตรงนี้
มันติดอยู่มันเลยพายไม่ได้เมื่อกี้
พอละน้องขยับไว้นี่แหละ ได้เวลาหาปลากันดีกว่า
นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
โอ้โห โอ้
อะไรวะ
แทงไม่โดนนะดิ
แปลกใจฉันจึงปลานั้นไม่กินเปลือก
เฮีย ไอ้เหี้ยเอ้ยแทงปลาไม่โดนจะไปแทงอะไรใครเขาได้
<laughs>
นะปลาคุณยังแทงไม่โดนเลย
แทงหมีได้ไงหมีตัวใหญ่ ปลามันกินแครอท
เฮ้ยว่าไปไหน
ปลาจะกินแครอท
ป่าบ้านกินแครอท
เอาเออ เรียบร้อยเตบพือ
ชึบอะชึบ โอเคก็เฮ้ยมอสมีอะไรพี่ไปหามึงนะ
แต่ว่า
ข้างบน เอ้ยเอ้าสะดุดสมหน้ามึงชัวเขาให้
มึงอยู่ไหน
มาเดมาเดมามึงกับกูมา
บังอาอะไรสัตว์ฮะ
มา ฮะบังออนเหรอฮะ
เออ
ฉัน
เอา
ฮะแม่บังออนเหรอฉันเจอผู้หญิงคนหนึ่ง
เออ
เขาทำให้ใจผมวาย
จะตายดีๆไหมเออ
ไม่รู้อะไรมาทำให้ฉันต้องใจวายอย่างนี้
ตายดีๆไม่ชอบชอบตายนอกบ้าน
ฉันเจอผู้หญิงคนหนึ่ง
ชื่ออะไร
ซาร่า
โอ้ เป็นไงล่ะซาร่า
ว่าไงคะจอร์จ
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เสียงมึงไม่ได้เลยอะ
กูไม่ได้ดูนานนะวะ
เอ๊ะเอ๊ะอะไรอ่ะอ๋อ
เออเรือเรือเรือ
เรือลอยเหรอ
มันขับเรือยังไงวะทำไมกูมองทางนู้นไม่ได้วะเนี่ย
ไม่มึงก็ต้องมองอีกทางดิ ไอ้ตรงปลายหางมันน่ะมึงต้องจับที่ปลายหางมัน
เฮ้ย เรือติด เรือติด
รถเข็นกูกลับมาด้วย โอเคจะนอนละนอนเสร็จ จะได้
อ๋อมันเหมือนเราต้องควบคุมผ่านหางงี้ป่าวะเนี่ย
ปิดคลิปกันละ ก็ต้องควบคุมผ่านหางดิ
ไม่ใช่เนี่ยเหมือนอันเนี้ยต้องเป็นด้านหน้าเนี่ยที่กูพาอยู่เนี่ย
ใช่เหรอ
เออเนี่ย
เหรอ
เออ
แล้วแม่นางคนนั้นเขามาทำอะไรเนี่ยเขามาเดินแล้วต้องมามองอะไรแถวบ้านเนี่ย
เฮ้ยไปทางนู้นสิเฮ้ยไปทางนู้นไม่
อืม
กูไม่ได้อยากเข้าฟัง ไม่มันเลี้ยวยากจังวะ
มืด มืดจริงๆนอนแล้วนะ
เอ๊ะกูนอนด้วยก็ได้ เอานอนแล้ว นอนแล้วนอนแล้ว
โอเค save save ก่อน
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวศัตรูมาบ้านกู
โอ้เช้าแล้ว
นี่การมันพายด้านนี้เว้ย
หืม
นี่มันพายด้านนี้
อ๋อ นั่นนั่นนี่เอง แล้วมึงจะไปไหนอ่ะ
อยู่แถวนี้แหละ
โอ้เธอไปไหนน่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อืมต้องสร้างที่จอดรถด้วยนะจอดแม่งอย่างนี้แหละ ถ้ากูตัดไม้บ้านมึงจะโกรธไหมโอเค
แล้วมันตัดไม้บ้านกูทำไมฮะ ทำไม
test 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 ดูว่ามันตีไม่ได้
พูดอย่างนี้จะได้มันตีได้
มันตีไม่ได้ก็บอกตีไม่ได้ตีได้กูตีไปละ
อ้าว
ก็เสียดายอยู่แต่มันตีไม่ได้
เออนี่แบบฟอร์มนี้ดีกว่า เข้าไปให้หน่อย มึงเข้าให้กูหน่อย
อืม ข้าวอะไร
เฮ้ยมันจมน้ำหมดไงไม้อะ
เอาเก็บเอาไปโยนไปให้
อย่าโยนลงน้ำนะ
อ๋อ เหรอ
ตกน้ำตกน้ำ
คุณว่าไงนะ
ไม้ตกน้ำนี่เนี่ยไม้เพียบเลยเนี่ย
อย่าโยนลงน้ำเหรอ ก็กูตัดเองอ่ะ ผมรู้ผมทำอะไรอยู่
เฮ้ยตกน้ำตกน้ำนั่นเรียบร้อย นี่เขาเรียกว่าสักแต่ตัดนะครับท่านผู้ชม
อยากได้ เอาไปดิ
<laughs> กลัวงานไม่เสร็จจริงๆแหละ
แรงเหลือเว้ย ตัดตัด ตัด ตัด เร็วๆเว้ยจบนี้ไปจะได้ไปกินน้ำกันน้ำ หวานๆนะ เออกินน้ำเก๊กฮวยหวาน
ไม่มีอันนั้นขม
ๆไม่หวานหวานบ้านผมหวาน เก๊กฮวย
เก๊กฮวยทุกบ้านหวานหมดแหละ
เอาพี่นิหารคนแดกช้างเหรอวะอันเนี้ย
กูเห็นคนกินแต่เสือ
อืมไม่กินหรอกเสือ
โอ้ยแค่นี้มึงจะหยิบสน็อกเกิลมาทำเหี้ยอะไร มึงบ้าป่ะไอ้ชาย
อะไร อะไรคือ snorkel นะ
ไอ้ที่มึงเอาไว้หายใจในน้ำอ่ะ
โอเค เรียบร้อย
กูแค่โยนมาให้ไอ้เหี้ย
อืมอืมอืม
มึงมาหาทางกู
อืม อืม
เดี๋ยวพายเรือเข้ามาเทียบท่ากัน แล้วก็ค่อย save
ไอ้จบ วันวาชิดาวีกันแถวนี้สิเฮ้ยปลา ทำไงให้ปลาโดนวะ
มันไม่ไหน
นี่ปลาแม่งหนีก่อนกูจะไอ้นี่ไอ้สัตว์
เทียบท่า
มอสน่าจะเข้าใจเขาว่าหลังคาใช่ไหม
เข้าใจ
แล้วไม้กลางเอาไว้ทำอะไร
เอาเป็นคานไว้ให้เราเวลาเราไปยืนไง
ไม่ยืนหลังคาเราไม่เอา นี่มัน outdoor มีหลังคาทำไมเอาไว้แค่กั้นกำแพงเฉยๆพอละมั้ง เปลืองไม้ เดี๋ยวสักวันกูจะมารื้อไม้พวกนี้เนี่ยเดี๋ยว
แล้วมึงมาวางตรงนี้ทำไมเนี่ย
นี่เดี๋ยวด้วย
เอาวางเองเจ็บเองเอา
อ่ะ
เฮ้ยไอ้กัน
ฮะ
เอามาให้เราว่ะ
เอาเธอเอ้ยเธอ จริงไหมเนี่ย เอ้ยเรายึดของให้ได้ด้วย มอสมีอะไรให้เฮ้ยมีปืน
เอาปืนให้ผู้หญิง
อะไรแก๊ส เอานี่ไปนี่เฮ้ยอะไรอ่ะ ให้ GPS locator แก่เวอร์จิน่า
ตัวนี้ชื่อเวอร์จิน่าเหรอ
เอ้า swimming ละ
เฮ้ยกูตกน้ำ
คือว่า GPS ใช้ไม่ได้ผลละเวอร์จิน่ามึงหัวปักอยู่ตรงเนี้ย
ตาย ไอ้กัน ไอ้นกเวนี่มันมาแย่งปลา ตัวอีกกระซวกกระซวกไอ้กันกระซวกไม่ใช่กินปลา
เฮ้ยกูแดกปลาดิบ <laughs> เฮ้ย
คอนเทนต์ก่อนกลับ
เอ้ยขึ้นรูปหัวใจเลยว่ะเวอร์จิน่า achievement กูขึ้นด้วย
เฮ้ยเจ๋วอีก
ไอเนี่ยเราให้ของได้มอสมันให้ปืนเวอร์จิน่าได้เว้ย
แล้วมึงจะให้เหรอ
ฮะ
แล้วมึงจะให้เหรอ
กูไม่ให้หรอกเดี๋ยวมันยิงกู อ๋อหรือมันติดตามเราเลยวะ
ว่ามันติดตามเราเลยว่ะ
ไม่ดิแต่เนี่ยมันไม่หนีแล้วใช่ไหม ลองเอาอะไรให้ดิ
กูไม่มีอะไรให้เวอร์จิน่าว่ะ
กด Q กด E ดูดิ
ไม่มีเลย
มีอะไรไหมโอเค
ไม่มีเธอ
ไปให้เวอร์จิน่าไปเวอร์จิน่ามันไปเหอะมันกำลังไปหาที่อื่นเดี๋ยวเราก็รู้แหละมันไปไหนเผื่อมันพาไปที่ที่ พาไปเซตอะ ฮูวาวาฮูวาวา ไปไหนอะ
อยู่หลังมึงเนี่ย อุ้ยตกใจ
นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะครับ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แล้วก็พอดีผมต้องรีบไปกินน้ำเก๊กฮวยนะครับ ก็เลยอาจจะ เอาละครับสำหรับทีนี้ก็ได้เพื่อนใหม่นะครับ เป็นน้องเวอร์จิน่านะครับ สำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
มาแทนเควินนะเนี่ย สวัสดีครับ
น้องน่ารักไหม
บ๊ายบาย
เย้
น้องบ๊ายบายเร็ว
อ้าวกูนั่ง เอ้าอีห่านี่